สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะเจ้า ตลาดสดเทศบาลหนึ่งหรือคนเจียงไฮ้จะฮ้องกันว่ากาดหลวงเจียงฮาย กาดหลวงเจียงฮายเป็นจะไดก็เดี๋ยวตามมาค่ะ กาดหลวงเจียงฮายเนี่ยก็มีมาตั้งเมินเมินละอยู่นี่มาสี่สิบกว่าปี แต่วันนี้ที่เราจะปาไปก็คือว่าเราจะมาปามากาดแลง ซึ่งกาดแลงในวันนี้ก็จะมีของกินหลายๆ อย่างที่หลายคนอาจจะยังบ่เคยมาเจียงไฮ้หรือบ่เคยมาแอ่วกาดหลวงเจียงฮายวันนี้เราก็จะมาพามาช้อปปิ้งนะคะ ไปมาด้วยกันเลยค่ะ
แกงหน่อไม้สาง
เดี๋ยวเราเราไปหาอาหาร local อาหารที่แบบอาหารเมืองเมืองอุ้ยมีปลาทูด้วย วันนี้มาช้อปปิ้งปลาทูกันนะคะ
เหรอจ๊ะ
ใช่แล้ว
จ๊ะ
เอาอย่างดี วันนี้เราเอายำยำปลาทู ยำปลาทูยำปลาทู
ยำปลาทูใช่ไหม
ยำปลาทูจ้าอ๋อตัวใหญ่
ตัวใหญ่มีตัวหกสิบแล้วก็เจ็ดสิบแล้วก็แปดสิบ
มันอันมันต่างกันยังไงเหรอคุณป้า
ต่างกันที่ที่เบอร์
อ๋อเหรออ๋อ
ความอร่อยจะเหมือนกัน
แล้วคุณป้าชอบกินอันไหนอ่ะ
กินป้าก็ชอบกินตัวใหญ่
อ่ะป้าชอบกินตัวใหญ่งั้นเอาตัวใหญ่หนึ่งตัวเอามาเลยค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบบาทนี่ นี่เราพกแบงค์ย่อยมาเยอะเลย มาตามมา มันก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะข้าวเหนียวมะม่วงมาข้าวเหนียวมะม่วงรับรองความอร่อย
ใช่ค่ะ
กล่องละเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทจัดไป
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมข้าวเหนียวมูนหวานน้อยกับเจ้า
หวานอยู่เจ้าหวานพอดีเนี่ยเจ้า
อืมหวานกว่าข้าวก็คนขายอ่ะเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาขยับมาอีกนิดเจ้านี้เจ้าอร่อยนะคะ อ่าอันนี้เป็นอ่า ไส้อั่วเจ้าดังเดิมของเจียงไฮ้อืมไส้อั่วส้มโอนะคะแบบอร่อยมากเด็ดดวงมาก คุณพี่เอ่อน้องเอา ไส้อั่ว ไส้อั่วที่นี่มันมีเผ็ดกับแบบเผ็ดมันก็
เจ้าเผ็ดอร่อย
อ๋อเผ็ดอร่อยใช่ไหมอ่ะเผ็ดอร่อยเอาเผ็ดจะ ขายจะได้ขีดสี่สิบเอาสองขีดมา
เจ้า
ปีขายนี่มากี่ปีแล้วนี่
เก้ากว่าปีแล้วค่ะ
เอาเศร้าก็ปีละกาน้อยมาอยู่พร้อมน้องสี่สิบปีบดายไส้อั่วสมุนไพรส้มโอนี่มีเบอร์โทรตัวปกติก็เขาจะส่งไปกรุงเทพเนาะ
เจ้า
มาขออนุญาตชิมนะฮะ
อร่อยค่ะ อร่อยและลำตัว
อืม อืมอันนี้คือเผ็ดเผ็ดมันก็แต่ว่าแต่ก็มันก็ไม่ได้เผ็ดมากสำหรับเราคืออร่อยคือบางทีมันจะเผ็ดเกินนะเนาะอืมอร่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้าวหน่อส้มค่ะ
ขั้วหน่อส้มขั้วหน่อส้มนี่เป็นกับข้าวเมือง
เจ้า
อืมเนี่ยดูขั้วหน่อส้มแล้วก็นี่เป็นน้ำพริกอ่องเนาะ ส่วนน้ำพริกอ่องเนี่ยก็จะรสชาติ
เจ้า
แบบเมืองเมืองเลยคือถ้าคุณไปร้านอาหารนะมันก็จะเห็นรสชาติหนึ่งนะอ่ะมาตามมา ขอบคุณค่ะอืม
เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า
ก็คือเนี่ยหายากเดี๋ยวนี้บอกค่อยมีหื้น
เจ้า
เนาะ
เอากี่อันเจ้า
ไปเอาสองอัน ทำไมประเดี๋ยวนี้หากินยากเนาะมะม่วงแผ่นเนาะคือช้อปปิ้งในกาดหลวงเนี่ยคือของมันแบบแปลงไง ใช่ไหม ถ้าเราไปซื้อตามห้างมันก็จะแปลงมานะนะ
เกิดเป็นคนบนดอยบ่ต้องคอยง้อใคร
ตอนนี้เราก็จะมาดูอาหารเมืองเมืองกันนะเจ้านี่ อันนี้หาเราไม่สามารถหาได้ตามร้านอาหารทั่วไปนี่แกงหอย มันก็เจ้าอันนี้แกงหอย เออ ก็จะมีอาหาร อันนี้คือกับข้าวเมืองกับข้าวเมืองแปลว่าอาหารเมืองนะคะไม่ใช่ว่าตีรถกลับเข้าเมืองนะคะกับข้าวเมืองอ่าจะมี ส่วนมากเนี่ยอาหารพวกนี้เราก็หาไม่ได้ตามทั่วไปตามร้านอาหารเนี่ยก็จะไม่มีอันนี้ก็เป็นยำจิ้นไก่ ยำหน่อไม้แกงบะหนุน มาเดี๋ยวตามมาฮะ
ทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวด
อันนี้คือแบบว่าเป็นอาหารหายากอีกหนึ่งอย่างซึ่งเราไม่สามารถหาได้ตามร้านทั่วไปแล้วก็มันเป็นอาหาร ตามฤดูกาลนะคะอาหารตามฤดูกาลอันนี้ของโปรดของเราเลยคือ แกงไข่มดส้ม มา เอาเลยเอาแกงไข่มดส้มเจ้าอร่อยมากๆเลยหากินยากมากเลยอันนี้สามสิบบาทนะฮะ
ปลาถูกมาก
ใช่แกง
แกงผักปัง
แกงผักปังผักปังภาษากลางมันห้องมาอย่างนะคุณป้า เอาผักปังไหมนะอ่ะเอาเตยมา จัดไป คุณป้ามาขายนี่กี่ปีละ
มาอยู่นี่ประมาณสาวกว่าปี
สาวกว่าปีละกะ มาอุดหนุนข้าวสาลีข้าวโพดกับข้าวสาลีไม่เหมือนกันถ้าข้าวโพดมันจะเป็นสีเหลืองอันนี้เป็นข้าวสาลีโอเคข้าวสาลี
กี่มัด
สามมัดห้าสิบบาทอ่ะโอเคโอ้โห
ถ้าเป็นนอกเขาห้องข้าวโพดข้าวโพดนั่นเป็นข้าวโพดหวานแม่ข้าวโพดเหลืองๆนั่นน่ะเจ้าอันนี้ข้าวโพดสาลีเจ้า
อ๋อโอเค อันนี้ข้าวโพดสาลีมา
ขอบคุณเจ้า
อันนี้ก็พี่ชายเราพี่ชายเราพี่เขาขายอยู่ในตลาดกลางวันด้วยนะไอ้เป็นขายอยู่ตลาดกลางวันไปมาเดี๋ยวเราเดินช้อปปิ้งต่อ อาหารเมืองที่ขาดไม่ได้เนี่ยปกติเขาก็จะมีลาบหมูลาบควายลาบวัวนี่ นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่เราก็ เดี๋ยวเราจะขยับมาเดินคือในในกาดหลวงเจียงฮายเนี่ยมันแบบกับข้าวแบบเยอะมากคือไม่รู้จะกินอะไรอะถ้าอยู่แถวเนี้ยมันเยอะมากเลยเนี่ยโอ้โห คืออยากจะบอกว่าถ้าคุณมาเชียงรายเนี่ยคุณก็มาเดินแถวนี้ดีกว่าเพราะว่ากับข้าวมันเยอะจริงๆเลยเนี่ยมันก็จะมีข้าวเหนียวเดี๋ยวนี้มีข้าวเหนียวก่ำด้วยปึ๊บ อันนี้อุ้ยแก่งกระด้างอันนี้แก่งกระด้างไข่จะไดเจ้า แก่งกระด้างสี่สิบบาทลุงปกติแก่งกระด้างนี่มีเฉพาะหน้าหนาวเดี๋ยวนี้มันมี อ๋อเหรอเอามีขายตลอดกะอ่าโอเคอันนี้อันนี้อย่างนี้ อ๋อยำหนังโอเคอันนี้เราไม่เคยกินแต่เราก็รู้จักนี่เป็นจุดโปรดนะฮะคนเมืองต้องกินผักและอันนี้ก็คือ
กินหนอค่ะ
กินหน่อข่านี่ อันนี้เป็นของของเรา แล้วก็ หน่อคา อันนี้ภาษาเหนือเรียกว่ามะเขือมื่น อันนี้ดีต่อกระเพาะนะคะ มะเขือมื่น ภาษากลางเรียกว่ากระเจี๊ยบเขียว ภาษาอังกฤษเรียกว่าโอคลา แล้วก็เอาอย่างนี้
ตำมะเขือ
ตำมะเขือ มา
ตำมะเขือ
เอาตำมะเขือหนึ่ง ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบ ต่อได้นะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท จะขาดไม่ได้เลยคือว่าในโต๊ะอาหารเนี่ยจะต้องมีผักต้มกับน้ำพริกนะคะ
ก่อนสัญญากันว่าจะได้ ลืมพับที่เคยฝากไว้
โอ้นี่ก็มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ลืมขอนไม้ที่เคยนั่งเคียง
เดี๋ยวเดิน โอ้ย
ลืมเปียดลืมสาลืมโอ่งหาลืมมีดลืมเขียง
ฝนเริ่มตกแล้ว
มาตะก้อมสินเปียง
คือโซนเนี้ยโซนที่เราเดินผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารคาว พอถัดจากอาหารคาวเนี่ยอาหารสำเร็จรูปอาหารคาวมันก็จะเป็นแบบว่าอ๋อตลาดผลไม้ ด้านนู้นก็จะเป็นผลไม้แล้วก็มีผักแบบปะปาย
ยามอายกำมือสาวจีเล่นอุ้มลีสองคนจันตา ลืมควายแม่ว้องลืมแม่ข้องที่เคยใส่ป่า
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอย่าง อันนี้คืออะไรคะ
อะไรคะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เชอรี่ดอยค่ะ
อ๋อ เป็นเชอร์รี่ดอย เหมือน อ๋อ เชอร์รี่ดอย อันนี้ คล้ายๆลูก เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย คล้ายๆพรุนเหรอ นี่ก็จะมีลูกชิ้นไส้กรอก นี่คือ โอ้ย นี่ เนี่ยมา คือแบบไม่ค่อยได้มาแถวนี้ แต่ว่า เออจริงๆเนี่ย เอ่อ ทอดรวมที่เนี่ยอร่อยสุด เมี่ยงทอดไปเลย
ว่ายังไงจ๊ะเรียกอะไรจ้ะพี่บัตรยังไม่ได้เรียกเลยเดี๋ยวเอาเรียกมาเลย
เอาเลือกเลือกเลือก มา
เรียกเลยค่ะ
อะไรก็ได้สี่สิบบาท เดี๋ยวกลับมาเอา โอ้ซื้อง่ายมาก
ได้ราดน้ำจิ้มเผ็ดไปเลยเนาะ
ใส่น้ำจิ้มเผ็ดไปเลย อะไรก็ได้สี่สิบบาท โอ้ ไม่ได้มาเลยอ่ะ สองปีแล้วไม่ได้เดิน เขาไม่ค่อยได้แวะ แล้วก็นี่ โอ้ย ป้าจิ๊ดไม่ได้เจอนานมาก
ว่าไงคนสวย
มา อันนี้เดี๋ยวเรามาอุดหนุนนะคะ คือในตลาดเรานอกจากของกินแล้วก็ยังจะมีดอกไม้ ของป้าจิตนี่ ป้าจิตนี่คือจริงๆเจอกันตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ คือป้าจิตก็อยู่ตลาดนี่มาประมาณสี่สิบปี นี่เราก็จะมีดอกไม้ พวงมาลัยถวายพระนะ นี่ คือ
ได้กันยังได้
นี่ เออเดินแอลซื้อนู่นซื้อนี่ นี่ คือนอกจากเรามีของกินแล้วยังมีดอกไม้ถวายพระ นี่ เอาไว้หิ้งพระ ตะไดค่ะ
เจ้าบาเจ้า
ยี่สิบบาท นี่ อันนี้ อันนี้เข้ามาเครื่องอย่างนี้ป้าจิ๊ด
ไหว้พระอ่ะไหว้ไหว้ไหว้ศาลพระภูมิอ่ะ
อ๋อ นี่เครื่องไหว้ศาลพระภูมินะ นี่อย่างนี้
เจ้ามาปู
หมากพลู
มาปูเสี้ยนหมากนะคะถ้าคนไหนห้องเสี้ยนหมาก
เสี้ยนหมาก อ๋อ โอเคนะ เอาไปด้วย เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ อ๋อ ศาลพระภูมิ แล้วก็จะได้เฮงๆรวยๆ
กำมือสาวจีเล่นอุ้มลีสองคนจันตา ลืมควายแม่ว่อง ลืมแม่ข้องตี้เกยใส่ป่า มาก็สั่งใดจา จากบ้านนาปอบ่แลบ่เลียว ไปอยู่กับไผ ที่ไหนตั้งใดกันเล่า กึดเติงหา
ก่อนจากไปวันนี้นะเจ้า เพราะว่าฝนตกเนี่ย อุ๊ย คุณป้าเขาได้อย่างเยอะแยะเลย คุณป้าเขาก็จะกลับแล้ว ตรงนี้นะคะ หน้าธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็จะเป็นตีจอดรถของรถสามล้อเครื่องนะเจ้า เพราะว่าถ้าเราซื้อของมาเยอะเหมือนคุณป้าเนี่ย เราก็ต้องอาศัยสามล้อเครื่องกลับ ตอนนี้เรากลับไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะอาศัยสามล้อเครื่องเนี่ยนะคะกลับเนี่ย คนขับของเราหายไปไหน โอเคค่ะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้ว ยังไงก็เอ่อถ้าสมมติว่าคุณมาเดินช้อปปิ้งนะเจ้าที่กาดหลวงเชียงราย แล้วก็คุณซื้อของเยอะจนคุณกลับบ้านไม่ได้ คุณก็เนี่ยค่ะ มานั่งที่เอ่อจุดจอดรถสำล้อเครื่องหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ
เหนียว